มาฟังแม่ย่ากับลูกสะใภ้คุยกัน Schwiegermutter แปลว่าแม่สามี เราจะมาดูลูกสะใภ้ว่าจะเขียนยังไง อันนี้ลูกสะใภ้ Schwiegertochter ลูกสะใภ้ นี่ลูกสะใภ้กับแม่ย่าจะคุยกัน แม่ย่าบอก ฉันต้องการ ฉันต้องการ Vorhang waschen. Ich möchte die Vorhänge waschen. Die Vorhänge นี่คือผ้าม่านหลายๆอัน ถ้าเป็นอันเดียวก็สิเป็น Vorhang wie die Vorhang อันนี้คือผ้าม่านหลายอัน มันสูงเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เพิ่นให้ลูกเพิ่นอยากให้ลูกไผ่เฮ็ดให้ เพิ่นให้ลูกไผ่ซอยเพิ่นว่า เบิ่งดูเพิ่นสิเว้าจั่งใดให้ลูกไผ่ซอย ใส่เครื่องหมายคำถาม เพิ่นว่า Kannst du mir helfen เพิ่นว่า เออข้อยสิซอยเจ้าอยู่ว่า แล้วลูกไผ่ก็สิเว้า เออ ลูกไผ่ว่า Ich Ich kann Ich kann dir helfen. Ja, ich kann dir helfen. ข้อยซอยเจ้าได้ ว่าจั่งซี้นะกับแม่ย่า ใช่ ฉันช่วยคุณได้ จั่งซี้ก็ได้ บ้านเราก็เออซอยได้ข้อยซอยเจ้า